เราสื่อสาร
ภาษาที่เรา เนี่ยโจโจเอา
ฝีพายอาวุโสจังหวัดสุรินทร์คว้าเหรียญทองเรือพายชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยที่จังหวัดอุดรธานีครับ
ไม้ให้ประสานหน่อยเดี๋ยวไป คนแก่ประสานนะ เดี๋ยวเรากลัวจะลงแดงไง อ่ะพูดเป็นภาษาใต้ทักทายคนอุดรหน่อยเดี๋ยวไม่ได้พูดแล้ว
การแข่งขันเรือพายชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี 2563 ระยะ 200 เมตร และเทศกาลกีฬาทางน้ำจังหวัดอุดรธานี ที่สวนสาธารณะหนองประจักษ์ศิลปาคม วันที่ 2 ชิงชัยทั้งหมด 5 เหรียญทอง เรือยาว 10 ฝีพายมาสเตอร์มิกรอบชิงชนะเลิศ ทีมเรืออาวุโสจังหวัดสุรินทร์ในลู่น้ำที่ 1 รวมพลังช่วยกันเร่งจ้วงฝีพายเข้าเส้นชัยเป็นลำแรก เวลา 59.19 วินาที คว้าเหรียญทองไปครอง ตามมาด้วยเรือสยามอาวุโสในลู่น้ำที่ 6 เวลา 1 นาที 062 วินาที ได้เหรียญเงิน และเหรียญทองแดง เรือ BSAC เวลา 1 นาที 093 วินาที อีกประเภทที่ได้รับความสนใจจากชาวจังหวัดอุดรธานีเป็นอย่างมาก เป็นการแข่งขันเรือยาว 10 ฝีพายท้องถิ่น ซึ่งมีทีมเรือในพื้นที่ลงแข่งขันมากถึง 11 ลำ โดยในรอบคัดเลือกฮิตแรก คัดเอา 2 ลำเข้ารอบชิงชนะเลิศ ปรากฏว่าเรือตั้งเจริญทรัพย์ในลู่น้ำที่ 5 ทำผลงานยอดเยี่ยมเข้าเส้นชัยเป็นลำแรกเวลา 56.34 วินาที ตามมาด้วยเรือเทพบุตรไซอิ๋วในลู่น้ำที่ 3 เวลา 57.34 วินาที เข้ารอบชิงชนะเลิศ ส่วนอันดับ 3 เพชรคำมูลและอันดับ 4 เทพหงคำได้แข่งขันในรอบแก้ตัวอีกครั้ง ส่วนรอบคัดเลือกฮีทที่ 2 ปรากฏว่าเรือเทพมงคลแชมป์ถ้วยพระราชทานสนามอำเภอกุมภาวาปี โชว์ฟอร์มสมราคาเข้าเส้นชัยเป็นทีมแรก เวลา 54.34 วินาที อันดับที่ 2 เรือวชิรวัฒน์เวลา 55.86 วินาที ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศได้ทั้งคู่ ส่วนอันดับ 3 เรือเทศบาลกุมภาวาปี และอันดับ 4 เรือสุวรรณหงษ์ได้ลงพายในรอบแก้ตัวอีกครั้ง นิวัฒน์ สุริยะถ่ายภาพเจษฎาเทียนเฉย รายงานจากจังหวัดอุดรธานี
ไม่ต้องบอกไม่ต้องขอหลวงพี่จ๋ามีโอกาสหลวงพี่ยังมีโอกาสเข้ารอบ